ต่อข้อที่ 5 นะคะ 2a บวก5เท่ากับ 40 นักเรียนดูมันมีทั้งการคูณแล้วก็การบวกนะคะเป็นการแก้สมการ ในกรณีที่โจทย์แบบนี้ในการแก้สมการนะคะ เราเขียนไปก่อนเรากำจัดไปทีละตัวนะคะ กำจัดไปทีละตัว 2a บวก5เท่ากับ 40 กำจัดตัวนี้ก่อนกำจัด5 5ตัวนี้เป็นบวกเราก็นำ5กำจัด5ก่อน นำ5มาลบ ทั้งสองข้างนะคะ นำ5มาลบทั้งสองข้าง เราก็จะได้ 2a บวก5เท่ากับ 40 นำ5มาลบทั้งสองข้างก็จะได้ว่า ลบ5ทางซ้าย ลบ5ทางขวาแบบนี้นะคะ บวก5ลบ5หมดนะคะก็จะเหลือแค่ 2a ด้านซ้ายก็จะเหลือ 2a นะคะ ด้านซ้ายเหลือ 2a 40ลบ5เหลือ 35นะคะ 2a ต่อไปนี้อยู่ในรูปการคูณนะคะการคูณ2คูณกับ a เราก็ คูณมันจะคู่กับหารเราก็กำจัด2มันคูณอยู่ก็นำ2มา หารนะคะนำ2มาหารทั้งสองข้าง นำ2มาหารทั้งสองข้างนะคะซึ่งเราก็จะได้ว่า 2a เท่ากับ35 2a นะคะ เราก็หาร นะคะนำ2มาหาร ก็2หารทั้งสองข้างนะคะแบบนี้นำ2มาหารตัด2 1เป็น2 2 1เป็น2ด้านซ้ายก็จะเหลือ a นะคะด้านซ้ายเหลือ a เร็วไปไหมนะคะด้านซ้ายเหลือ a 2 35นะคะ ตัดทอนได้ตอบเป็นจุดทศนิยมก็ได้นะคะให้นักเรียนตอบเป็นจุดทศนิยมก็ได้ ก็หาร ได้เท่าไหร่2หาร35ก็ได้เป็น17.5 นะคะได้ค่า a 17.5 ต่อไปเราจะตรวจคำตอบนะคะ อุ้ยเราได้ a เท่ากับ 17.5 เราก็ตรวจคำตอบ ตรวจคำตอบได้เป็น ตรวจคำตอบนะคะแทน a เท่ากับ 17.5 นะคะในสมการไหนก็คือในสมการโจทย์ที่เราได้มานะคะก็คือ 2a บวก5เท่ากับ40 2a บวก5เท่ากับ40ตรงไหนที่เป็น a เราแทนด้วย 17.5 นะคะตรงไหนที่เป็น a ตรงไหนที่เป็น a ตรงเนี้ย 17.5 นะคะตรงไหนที่เป็น a แล้วก็บวกกับ5 บวก 5 เท่ากับ 40 บวก 5 เท่ากับ 40 นะคะ2คูณ 17.5 2คูณ 17.5 ได้ 35 บวก 5 เท่ากับ 40 ไหม เราก็มาดู 35 บวก 5 ได้ 40 นะคะ 40 เท่ากับ 40 แสดงว่าสมการเป็นจริงนะคะ แบบนี้สมการเป็นจริงก็ตอบดังนั้น นะคะ ดังนั้น คำตอบ ของสมการนะคะคำตอบของสมการคือ ตรงนี้นะคะคือ 17.5 อันนี้คือคำตอบ โอเคไหมพอได้ไหมคะ นักเรียนสังเกตดูนะคะ จากข้อที่ 5 เนี่ย นักเรียนกำจัดไปทีละตัวกำจัด ตัวนอกก่อน คนใกล้ตัวเนี่ย อันนี้คือ A ติด 2 ติดกับ A กำจัดทีหลัง ก็กำจัด 5 5 ตรงนี้เป็นบวก เราก็จะมาลบออกทั้งสองข้างนะคะ เห็นไหม เราจะลบออกทั้งสองข้างเนี่ย ตรงนี้เป็นบวก เราก็ลบออกทั้งสองข้าง ได้ 2a บวกลบ5ลบ5ทางซ้ายลบ5ทางขวานะคะ บวก5ลบ5หมดเหลือ 2a เหลือ 2a เห็นไหมเหลือ 2a นะคะ40ลบ5เหลือ 35 ต่อไป 2a เท่ากับ 35 2 คูณอยู่ คูณคู่กับหาร บวกคู่กับลบนะคะ ก็นำ2มาหารทั้งสองข้างอ่ะ2หารครูเขียนด้วยปากกาสีแดง 2 หารทางซ้าย 2 หารทางขวา คือการเท่ากันของสมการนะคะ ตัดทอน 2 1 เป็น 2 2 1 เป็น 2 ก็เหลือ a ตัวเดียวนะคะ 35 หาร 2 นะคะ 35 เป็นตัวตั้ง 2 เป็นตัวหาร 2 ไปหารนะคะ เหมือนมีเงิน 35 บาทแบ่ง 2 คนได้คนละ17 บาท 50 ตังค์นะคะ ต่อไปตรวจคำตอบ ในการตรวจคำตอบก็คือแทนค่า a a คือ 17.5 นักเรียนแทนลงไป ตรงไหนที่เป็น a แทนด้วย 17.5 บวกเข้าไปนะคะ คูณแล้วก็บวก2คูณ 17.5 ได้ 35 นะคะ ก็บวก 5 ได้ 40 40 เท่ากับ 40 ตรงนี้ก็คือสมการเป็นจริงนะคะ สมการเป็นจริง สมการเป็นจริงนะคะ สมการเป็นจริง นะคะ ซึ่งเราได้สมการเป็นจริง 40 เท่ากับ 40 แสดงว่าคำตอบที่เราหาได้ก็ถูกต้องนะคะ 17.5 โอเคนะ นี่คือข้อที่ 5 ต่อไปข้อที่ 6 ส่วน 3 เท่ากับ 15 นักเรียนก็เขียนโจทย์ลงไปก่อน x ลบ2ส่วน 3 เท่ากับ 15 เรากำจัด 3 3 มันหารอยู่ก็ต้องนำมาคูณนะคะกำจัด 3 นำ 3 มันหารก็ต้องนำมา คูณนะคะ คูณทั้งสองข้าง นำ3มาคูณทั้งสองข้างนะคะ ทั้งสองข้างเราก็จะได้ x ลบ2ส่วน3ใส่วงเล็บให้มันนิดนึง เท่ากับ15นักเรียนจะคูณก็คูณนะคะนำมาคูณก็คูณเลย คูณ 3 คูณ3ทางซ้ายคูณ3ทางขวามันคูณตัดทอนได้3 1 3 3 1 3นะคะด้านซ้ายก็จะเหลือ x ลบ2ด้านซ้ายเหลือ x ลบ2เท่ากับ45ต่อไปนักเรียนดูตรงนี้เหมือนที่เราเคยเรียนมาละ x ลบ2เท่ากับ45ต่อไปกำจัดลบ2ถ้าเราต้องการกำจัดลบ2เราก็ต้องนำ2มาบวกทั้งสองข้างมันลบก็ต้องนำมาบวกทั้งสองข้างนะคะ นำมาบวกทั้งสองข้าง เราก็จะได้ว่า x ลบ2เท่ากับ45นะคะดูนะคะ x ลบ2เท่ากับ45เราก็ลบ2ทั้งสองข้าง เรานำมาบวกนะคะมันเป็นลบเราก็นำมาบวก เดี๋ยวนะ อันนี้ลบ2นะคะ เราก็นำ2มาบวกทั้งสองข้าง บวก2ซ้ายบวก2ขวามันคือการเท่ากันของสมการนะคะบวกทางซ้ายไป2ก็บวกทางขวาไป2เช่นเดียวกันนะ ด้านซ้ายลบ2บวก2หมดนะคะเหลือ x นะคะ45 45บวก2เป็น47ได้47เราตรวจคำตอบว่ามันถูกไหมนะคะตรวจคำตอบนะคะตรวจคำตอบ แทน x ด้วย47นะคะ แทน x เท่ากับ47ในสมการ ไหนก็สมการโจทย์ของเรานั่นแหละ x ลบ2ส่วน3เท่ากับ15นะคะตรงไหนที่เป็น x แทนด้วย ตรงไหนที่เป็น x แทนด้วย47นะคะครูเขียนปากกาสีขาวก่อนนะคะ45ตรงไหนที่เป็น x แทนด้วย47อันนี้15นะ15นะคะ ตรงนี้15นะลูก ตรงนี้15นะคะ เท่ากับ15เท่ากับ15 47 47 47ครูลบให้ก่อนเลย47ลบ2เหลือ45นะคะ45ส่วน3เท่ากับ15จริงไหม นะคะ เท่ากับ15จริงไหมก็3 1เป็น3 3 15เป็น15 15เท่ากับ15นะคะตอบมาข้างล่างได้ไหมตอบนะคะตอบ ดังนั้น ครูเขียนต่อตรงนี้นะคะ ไม่พออ่ะ ครูลบตรงนี้ออกได้ไหม ครูลบตรงนี้ออกได้นะขอลบตรงนี้นะคะครูขอลบตรงนี้นะคะ เดี๋ยวแบ่งครึ่งก่อน ตอบดังนั้น คำตอบ ของสมการ คือ47นะคะคือ47นะคะคือ47ตรงนี้ครูเขียนต่อให้ตรงนี้แล้วกันนะคะ นำ2มาบวก ทั้งสองข้างนะคะ นำ2มาบวกทั้งสองข้างนะคะตรงนี้โอเคนะ เราก็จะได้คำตอบดังนั้น คำตอบของสมการคือ47นะคะคือ47ได้คำตอบคือตัวนี้พอเราแทนค่าลงไปในสมการนะคะแทนค่าลงไปในสมการโจทย์แล้วมันเท่ากัน15เท่ากับ15ตรงนี้นะคะเราก็จะได้ว่าเป็นคำตอบของสมการโอเคนะคะ